แห่แชร์คำพูดโม อมีนาพูดถึงแตงโม นิดาฟังแล้วจุกอก เชื่อว่าหลายคนก็ยังคงเกาะติดประเด็นข่าวการเสียชีวิตกระทันหันของนักแสดงสาวคนเก่ง แตงโม นิดา พัชรวีรพงษ์หลังพลัดตกเรือจมแม่น้ำใต้สะพานพระราม 7และตลอดระยะเวลาหลายชั่วโมงและหลายวันที่เกิดเหตุ ก็มีนักแสดงสาวโม อมีนา พินิจสาวรุ่นน้องที่เป็นเพื่อนสนิทของแตงโม คอยมาอยู่ใกล้ๆสถานที่เกิดเหตุ เฝ้ารอกันพบเจอแตงโมตลอดแทบจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยทีเดียว และล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ร่วมพูดคุยในรายการคุยแซบโชว์และได้ฝากข้อความสุดท้ายถึงแตงโม ซึ่งมีการถูกแชร์ต่อๆกันเป็นจำนวนมาก ว่านี่แหละเธอคือเพื่อนแท้ของแตงโมจริงๆ โดยเธอกล่าวว่า หนูอยากจะพูดกับพี่เสมอว่าตั้งแต่เจอกันแรกๆจนถึงทุกวันนี้ มีอะไรให้บอกหนู หนูไฟให้ได้ทุกอย่างทุกเรื่องไม่ต้องออกหน้าเอง เดี๋ยวทำให้ แต่ถ้าเมื่อไหร่มีความสุขมีชีวิตที่ดี พี่อยู่ของพี่ไม่ต้องนึกถึงหนูก็ไม่เป็นไรเลย และที่ผ่านมาโมไม่ได้เจอพี่เขาเลย เขาจะชอบโทษตัวเองตลอดว่าหน้ายังไม่สวย คือเขาไม่ชอบให้ใครเห็นตอนที่เขาไม่สวย เขาสวยและเขาถึงอยากจะให้เจอ และเมื่อมกราที่ผ่านมาเจอเขาบ่อยมาก โมบอกว่าถ้ารับปริญญาโทพี่ต้องมานะ แต่สุดท้ายก็มาไม่ได้แล้ว